สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ พบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกสัปดาห์กับการเที่ยวสนุกสุขภาพดีกับ BDMS และการ์ตูนในรายการ Healthy Journey by BDMS ค่ะ วันนี้นะคะตุนพาคุณผู้ชมมามอง กรุงเทพมหานครในฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา หรือที่เราจะเรียกกันติดปากว่านี่คือฝั่งธนบุรีฝั่งธนของเรานะคะ โดยที่การเที่ยวของตุนวันนี้ตุนจะจัดให้เป็นทริป 1 วันในฝั่งธน โดยที่วันนี้ตุนจะขอเริ่มต้นที่ สถานที่ที่มีมายาวนาน นั่นก็คือตลาดน้ำเดี๋ยวตามตุนไปเที่ยวตลาดน้ำกันค่ะ และสถานที่ตุนเลือกมากินข้าวเช้านะคะ ก็คือตลาดน้ำตลิ่งชัน มีมานานละ 30-40 ปีคู่เมืองฝั่งธนมายาวนานนะคะ แล้วก็วิธีการเดินทางก็คือสามารถที่จะนั่งเรือข้ามฟากมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้ แล้วก็นั่งเรือเล็กเข้ามาในคลองตรงข้างๆ ตลาดน้ำตลิ่งชันเนี่ยเรียกว่าคลองชักพระนะคะ แล้วเราก็จะเห็นบรรยากาศความคึกคัก มีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่8โมงเช้าไปจนถึงประมาณบ่ายๆสักบ่าย3โมงนะคะ เดี๋ยวเราไปสำรวจโซนแรกของตลาดน้ำตลิ่งชันกัน ซึ่งเป็นโซนที่คนเยอะมากเพราะว่าคนบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยมาก แล้วก็จะนิยมมานั่งกินข้าวกันชมบรรยากาศริมน้ำกันค่ะ เดี๋ยวไปสำรวจการ์ตูนกัน วันนี้ตุนเลงละตุนเจออาหารที่ปกติตุนไม่ค่อยเจอที่ไหนแปลกมากเป็นเมนูที่ง่ายแต่หากินยากมากนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูใส่ใบตำลึงค่ะ จริงๆมันหากินยากจริง ก๋วยเตี๋ยวตูนก๋วยเตี๋ยวตำลึงนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่แม่เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวหมูทุบนะคะ ลักษณะก็จะเป็นหมูเป็นเหมือนหมูชิ้นแบบเนี้ยเดี๋ยวนี้หลายคนอาจจะเรียกหมูเด้งหรือเปล่าเดี๋ยวชิมก่อนว่ารสชาติเป็นไง โอ้อร่อยมากอ่ะ เหมือนกินลูกชิ้นหมูนะคะ แต่มันจะมีความเนื้อหมูที่ไม่ได้ละเอียดมาก แต่ก็นุ่มก็เด้งก็ดึงไม่รู้แม่เขาทำยังไง รสชาติเนี่ยคือปรุงมาพอดี น้ำซุปแม่บอกว่าแม่ปรุงมาให้แล้ว เราก็ไม่ต้องปรุงเพิ่ม ออกเปรี้ยวๆหน่อยๆหวานนิดๆเค็มนัวๆนะคะโอ้โหพิเศษมากเลยอ่ะแกล้งตัวหรือเปล่าให้เยอะมากเลยนี่อยากกินตำลึงก็ได้กินตำลึงสะใจเลยนะคะตำลึงอ่อนมากตำลึงหวานมากตำลึงสดมากนะคะไม่มีความขมไม่มีความสากเลยมันมีแต่ยอดจริงๆอ่ะ ใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวตำลึงนะคะตุนแนะนำเลยร้านแม่นิดแม่ไก่ที่เขาเรียกตัวเองว่าร้านก๋วยเตี๋ยวในอ้วนแต่ไม่มีป้ายใดๆก็คืออยู่บนแพสองค่ะ กินอาหารจานหลักบนแพเสร็จแล้วนะคะ เดินข้ามสะพานมา ตรงนี้จะเป็นโซนที่อยู่บนบก แต่ว่าก่อนจะถึงบกเราเจอใคร แน่นอนตลาดน้ำจะต้องมีแม่ค้าขายของในเรือ แล้วก็ฝั่งนู้นเป็นส้มตำน่ากินมาก แต่ว่านี่ตุนเลือกมากินขนมร้านนี้นะคะ เป็นข้าวเหนียวมะม่วงน้ำดอกไม้ ตุนสั่งใส่กะทิเยอะๆ แล้วก็มี ลอดช่องด้วยลอดช่องแบบโบราณ มันจะเป็นการบีบมือนะคะ เป็นเนื้อที่นุ่มๆ เย็นๆ ข้างในแล้วก็หอม หอมใบเตยมากๆ เย็นไปในแป้งอร่อยมาก น้อยมากนะที่เราจะมีโอกาสได้ฟังดนตรีไทยแบบเต็มวงขนาดนี้ แล้วก็มีการขับร้องด้วยนะคะไพเราะมากๆถัดจากตรงนี้ไปได้รับความนิยมไม่แพ้กันก็คือเขาจะมีเหมือนเป็นเวิร์กช็อปเล็กๆ ให้ทำกิจกรรมทำของทำมือทำงาน craft งานฝีมือตุนเนี่ยไม่ค่อยถนัดตุนถนัดงานกินมากกว่าโซนข้างหน้าตุนนะคะ ตุนเลงละเป็นเหมือนโซนขายของฝากเดี๋ยวเราไปสำรวจอีกโซนหนึ่งของตลาดน้ำตลิ่งชันกัน อ๋อที่ปั้นเป็นพวกของกินต่างๆ เอาเขียวอันนึงอุ้ยเขียวสวยเขียวหรือม่วง ฝรั่งไส้แดงๆเนี่ยเขาเรียกฝรั่งอะไรเอ่ย
ฝรั่งหงเป่าซือสมัยก่อนเป็นฝรั่งขี้นก เป็นลูกเล็ก
ฝรั่งขี้นกที่เมื่อก่อนมันจะเป็นฝรั่งบ้านลูกแค่นี้
ๆแข็งกรอบ
แข็งๆกินไม่ได้ เม็ดเยอะๆอ๋อเป็นพันธุ์ใหม่เหรอคะหงเป่าซือเหรอตุรู้ละ ซื้อไปฝากคนรักสุขภาพดีกว่า เขาจะรู้จักไหมนะ วันนี้นะคะเหมือนกับได้พาตัวเองมาสัมผัสบรรยากาศของวิถีชีวิตริมน้ำลำคลองแบบสมัยก่อน เป็นบรรยากาศคลาสสิกที่เราคุ้นเคยกับแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วสถานที่ต่อไปที่คุณจะพาคุณผู้ชมไปก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ไม่แพ้กัน และเราจะไม่ได้เที่ยวคนเดียวเราจะมีเจ้าบ้านเจ้าถิ่นพาเราเที่ยวด้วย แล้วก็นี่ ไม่ได้ไปมือเปล่าเพราะว่าเรามีของดีจากตลาดน้ำตลิ่งชันไปฝากด้วยค่ะ ชื่ออะไรนะลืมแล้ว